สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูแจนนะคะ วันนี้คุณครูแจนได้อัดคลิปวิดีโอนี้สำหรับการสอนของวันพฤหัสที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เนื่องจากคุณครูติดภารกิจ ก็เลยวันนี้บันทึกเป็นคลิปวิดีโอนะคะอ่ะวันนี้เรายังเรายังมาเรียนในเรื่องของหนูน้อยตาวิเศษเหมือนเดิมอ่ะหนูน้อยตาวิเศษ คุณครูแจนบอกแล้วว่าวันนี้ เราจะเรียนในเรื่องของ การกำจัดขยะนะคะอ่าการกำจัดขยะนั้นมีวิธีอย่างไรอ่าแล้วก็เราก็จะสามารถทำได้แบบไหนได้บ้างอ่า ทำได้ยังไงอ่าในเรื่องของการแยกขยะแล้วก็การกำจัดขยะนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนก่อนว่าการแยกขยะนั้นมีกี่ อย่างแล้วก็มีสีอะไรบ้างอ่ามาทบทวนก่อนอ่ะก่อนไปทบทวน เดี๋ยวจะให้เด็กๆฟังเพลงทิ้งขยะนะคะ อ่าจบไปแล้วนะคะเด็กๆคะสำหรับเพลงทิ้งขยะให้ถูกที่นะคะอ่าเห็นไหมเขาบอกแล้วว่าเราจะถ้าเราจะเป็นเด็กดี เราจะต้องทิ้งขยะให้ถูกที่นะคะเป็นคุณธรรมของเด็กดีอ่าวันนี้ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนว่า ก่อนจะทิ้งขยะเราจะต้องมีการแยกขยะกันนะคะอ่ะจะแยกขยะนั้นมีทั้งหมดสี่ถัง ถังขยะมีทั้งหมดสี่ถังอ่าถังแรกคือสีเหลือง สีเหลืองคือขยะรีไซเคิล เราจะใส่ขยะรีไซเคิลก็คือขยะที่ยังสามารถนำกลับมาใช้ได้ เช่น ขวดน้ำ กระดาษ ขวดพลาสติก แก้วกระดาษ หรือแก้วต่างๆนะคะ อ่าต่อไปขยะทั่วไปก็คือขวดขวดน้ำถุงขนม ถุงพลาสติก อันนี้เราจะอยู่ในขยะทั่วไปนะคะ ต่อไปขยะอันตรายก็จะเป็นขยะที่ เป็นขยะที่จะต้องทิ้งในถังขยะสีแดงอ่าขยะอันนี้เช่นอ่าพวกถ่านถ่านไฟถ่านไฟ ขวดสเปรย์อ่าหลอดไฟนะคะ หลอดไฟแก้วอะไรพวกนี้นะคะ จะต้องใส่ลงในขยะอันตรายที่ เป็นแก๊สอะไรพวกนี้นะคะอ่าต่อไปขยะเปียกก็จะใส่พวกเศษอาหาร เศษผักผลไม้ หรือใบไม้ลงในถังขยะสีเขียวกัน เรียกว่าขยะเปียกนั่นเอง อ่าต่อไป เมื่อเรารู้วิธีการคัดแยกขยะแล้ว เราก็มีวิธีการกำจัดขยะนั่นเองอ่ามีทั้งหมดสามวิธี วิธีแรกคือการเผาขยะ วิธีที่สองฝังกลบขยะ วิธีที่สามคือการนำกลับมาใช้ใหม่หรือเรียกว่า รีไซเคิลนั่นเองอ่ามาดูแต่ละวิธีการว่ามีวิธีการจัดการไง วิธีการแรกคือการเผาขยะอ่าการเผานะคะเป็นวิธีที่ง่ายมากๆแต่เด็กๆรู้ไหมคะว่าการเผาขยะเนี่ยมีผลเสียต่อมลภาวะในอากาศนะคะเมื่อเราเผาขยะมันจะให้ไปทำลายบรรยากาศอ่า ทำให้อากาศที่เราหายใจไปนะมีมลพิษนั่นเองอ่าต่อไป การฝังกลบการฝังกลบนะคะจะต้องฝังในพื้นที่ที่ห่างไกลจากผู้คนเพราะมันมีผลเสียก็คือส่งกลิ่นเหม็นทำให้น้ำเน่าเสียอ่าเมื่อขยะมากองรวมกันไว้เป็นระยะเวลานานๆมันจะส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยเน่าเสียนะคะต่อไปการรีไซเคิลการรีไซเคิลหรือการนำกลับมาใช้ใหม่นะคะก็คือการนำขยะที่ยังสามารถใช้ได้มานำมาใช้อีกครั้งหนึ่งคือนำมาดัดแปลงโดยการเป็นขวดนะคะนำมาใช้โดยใช้อย่างอื่นอ่าเช่นขวดน้ำเรามาดัดแปลงเป็นกระปุกออมสินหรือเอามาไว้ใส่สิ่งของต่างๆก็ได้นะคะ อ่าต่อไปโทษของขยะขยะก็มีโทษทำให้มันส่งกลิ่นเหม็นถ้ามันหมักหมมอยู่เป็นระยะเวลานานมันจะส่งกลิ่นเหม็นมันมีขยะเยอะๆเยอะๆมันรวมรวมกันเยอะๆกลิ่นเหม็นกับกลิ่นเหม็นมันรวมกันมันทำให้ส่งกลิ่นเหม็น ส่งผลเสียต่อมลภาวะ แล้วก็เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม อ่าเห็นไหมถ้ามีแต่ละสถานที่ถ้ามีขยะเยอะก็ไม่น่าอยู่อ่าเห็นไหมทำลายสิ่งแวดล้อมอ่าเห็นไหม ทำให้ มันไม่น่าอยู่เลยเห็นไหมทำให้แบบ ไม่น่าเที่ยวทำให้ที่นั่นคือแบบไม่น่าไปเลยใช่ไหมอ่าต่อไปประโยชน์ของขยะนะคะขยะมีประโยชน์ก็คืออะไรอ่าเช่นเศษผักเศษอาหารเนี่ยเราเอามาหมักทำปุ๋ยอ่าเราสามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยได้นั่นเอง ต่อไปนำมารีไซเคิลใช่ไหมเมื่อกี้ที่คุณแจนพูดไปแล้วว่าขยะสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้แต่ไม่ใช่ทุกทุกอย่างที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ สิ่งที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ก็คือเช่น ขวด อ่าเห็นไหมเขาเอามาดัดแปลงเป็นใส่สี ใส่ปลูกผักอย่างเงี้ยค่ะมาประดิษฐ์เป็นสิ่งต่างๆมาทำเป็นบัวรดน้ำแบบนี้ก็ได้เห็นไหมแบบในภาพเลย เอามาทำเป็นโคมไฟก็ได้มาประดิษฐ์ได้หมดเลยนะคะอ่าเห็นไหมขยะก็มีประโยชน์นะคะไม่ใช่มีแค่เพียงโทษอยู่ที่เราจะใช้อย่างไรให้ถูกวิธี อ่าต่อไปมาดูแบบฝึกเสริมทักษะกัน แบบฝึกเสริมทักษะวันนี้เริ่มด้วยที่ภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยให้เด็กๆอ่านคำแล้วก็ลากเส้นโยงคำที่มันเหมือนกันนะคะ โยงไปหากันคำที่เหมือนกันเขียนเหมือนกันโยงมาหากัน แล้วก็อ่านคำแล้วก็ดูภาพอ่าภาพไหนที่ตรงกับคำเราก็ลากเส้นโยงให้มันสัมพันธ์กันนั่นเองอ่ะมาดูหน้าแรกเลยหน้าที่ยี่สิบสอง อ่าให้ให้นักเรียนอ่านคำแล้วก็ลากเส้นโยงคำนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างคำแรกมีคำว่าดาว มีคำว่าข้าว ช้าง บ้าน จานอ่า ฝั่งนี้นะคะ ต่อไปอีกฝั่งหนึ่งมีคำว่าจาน ช้าง ข้าว ดาว บ้านนะคะอ่าคราวนี้ครูแจนคำแรกคำว่าดาว ดอ อา วอ ดาว ตรงกับคำตรงนี้ดาว ต่อไปคำว่าข้าว ขอ อาวอ ขาว ไม้โท ข้าวครูแจนก็ลากเส้นโยงมาตรงนี้ อ่าต่อไปคำต่อไป อ ช้าง ไม้โท ช้างอ่าลากเส้นโยงมาเลย ต่อไปคำว่า บ้าน บอ อานอ บาน ไม้โท บ้านอ่าโยงแล้ว ต่อไปคำสุดท้าย จอ อานอ จาน อ่านว่าจานอ่าลากเส้นโยงแบบนี้นะคะอ่าเด็กๆสามารถทำเสร็จแล้วเด็กๆคะด้านล่างจะมีให้เด็กๆเขียนชื่อของตัวเอง เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองด้วยนะคะอ่าครูแจนไปหน้าถัดไปเลยนะ อ่าหน้าถัดไปเขาบอกว่าให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพกับคำให้สัมพันธ์กันนะคะอ่า ช้าง ว่าว ดาว และก็จานอ่าอันนี้เราภาพก่อนนะคะ ต่อไปครูจะให้เด็กๆมาดูคำมีคำว่าช้าง จาน ดาว หมดห้าคำห้ารูปภาพ คราวนี้เดี๋ยวครูแจนจะโยงภาพกับคำให้สัมพันธ์กันนะคะครูแจนจะเริ่มจากคำอ่าคำแรกคำว่าช้างครูแจนจะโยงไปหารูปช้าง อ่า คำที่สองคำว่าจานที่สามดาวครูแจนก็โยงมาหารูปดาวอ่าเห็นไหมคะไม่ยากเลยง่ายมากๆเลย ต่อไปคำว่าปากปากนะคะครูแจนก็โยงไปหาที่รูปปากว่าวว่าวนะคะว่าวโยงไปหารูปว่าวอ่าแค่นี้เลยง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ระบายสีภาพให้สวยงามเลย อ่าระบายสีภาพนี่ อ่าระบายสีให้ตรงภาพนะ ปากเราจะมีปากสีอะไรเด็กๆก็ระบายรูประบายรูปภาพให้สวยเลยอ่าอันนี้ครูแจนระบายช้างอ่า ช้างนะคะ นี่ ต่อไป ว้าวครูแจนระบายว้าว อันนี้ว้าว อ่า ว้าว เด็กๆจะระบายสีได้ตามใจชอบเลย แต่ ปากต้องสีอะไร ช้าง เคยเห็นช้างสีอะไร อ่า ดาวอันนี้ครูแจนระบายมาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปครูแจนจะระบายจาน อ่า เรียบร้อยครูแจนระบายสีเรียบร้อยแล้ว อ่า อ่า เห็นไหมคะ สวยไหมอ่ะ ระบายสีเสร็จแล้วที่สำคัญเขียนชื่อด้านล่าง ด้านล่างของแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ทั้งสองหน้าเลยนะ โอเค อันนี้เด็กๆสามารถทำเองได้เลย อ่ะ เดี๋ยวครูแจนจะไปแบบฝึกหัดต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คณิตศาสตร์เราจะอยู่ในเรื่องของ การลบเหมือนเดิมนะคะ อ่า การลบสองหน้านะคะ ให้เด็กๆกาทับภาพเท่ากับจำนวนที่ถูกลบออกนะคะ เติมแล้วก็เติมผลลบลงไป อ่า สองแบบเหมือนกันเลย แต่อีกแบบจะเป็นรูปภาพแล้วก็เป็นจุดนะคะ อ่า ไปดูกันทีละ หน้ากันเลย อ่า เดี๋ยวครูแจนทำตัวอย่างแบบโตๆให้ดูแล้ว อ่า โจทย์เขาบอกว่า เขียนทับภาพเท่ากับจำนวนที่ถูกลบออก แล้วก็เติมผลลบลงในช่องว่าง อ่า ตัวอย่างนะคะ มีจักรยานห้าคัน อ้าว ถูกลบออกไปสองคัน ก็กาทับออกไปสอง จะเหลือจักรยานแค่สามคันแบบนี้นี่ค่ะ ไม่ยากเลย ทำไปทีละขั้นตอนนะคะ อันนี้คือตัวอย่างเนาะ อ่ะ ต่อไป ต่อไปมาทำจริงกัน มาทำจริงกันแล้ว อ่ะ มีรถมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์สามคัน ลบออกไปหนึ่งคัน อ่า ครูแจนกาออกไปหนึ่งคัน แล้วก็จะเหลือมอเตอร์ไซค์ สองคันแบบนี้ โอเคไหม โอเค เหลือมอเตอร์ไซค์สองคัน อ่ะ ต่อไปเครื่องบินมีทั้งหมดสี่ลำ ลบออกไปสองลำ ครูแจนกาออกไปสองลำ จะเหลือเครื่องบินสองลำนะคะ นี่ครูแจนก็เติมเลขสองลงไป อ่า โอเค เด็กๆพอจะทำได้ไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหม ทำพร้อมครูแจนได้เลยนะคะ อ่า ต่อไป เรือ มีเรือทั้งหมดห้าลำ ลบออกไป สามลำ กล่าวไปสามลำเลยค่ะ แล้วก็จะเหลือเรือแค่สองลำเท่านั้น นี่สองลำเติมเลขสองลงไป อ่า ไม่ยากเลยเห็นไหมเริ่มง่ายแล้วอ่ะต่อไป รถเก๋งคันสีแดงมีทั้งหมดสามลำลบออกไปสองลำเพราะฉะนั้นจะเหลือรถแค่หนึ่งคันเท่านั้นโอ้เห็นไหมเสร็จแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่าหน้านี้เสร็จแล้วไหมเอ่ยคนไหนเสร็จแล้วเปิดไปหน้าถัดไปรอได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ทำแล้วตรวจสอบความถูกต้องได้จากของครูแจนนะคะอ่าต่อไปหน้าต่อไปคือหน้าที่ห้าสิบแปดนะคะให้เด็กๆกาทับนี่จุดกลมเท่ากับจำนวนที่ถูกลบออกเหมือนเมื่อกี้เลยอ่าเท่ากับจำนวนที่โดนลบออกไปแล้วก็เติมคำตอบลงในช่องนี่อ่ะมาดูตัวอย่างข้อแรกที่เขาในหนังสือเขาให้มานะคะมีจุดอยู่หนึ่งจุดลบออกไปหนึ่งอ่าอันนี้ครูแจนลบออกก็คือกาออกไปหนึ่งจะเหลือไหมคะมันมีจุดเหลือไหมไม่มีเพราะฉะนั้นก็จะเป็นศูนย์
เป็นอย่างนั้น
ศูนย์นะคะต่อไปมีจุดสองจุดอ่าลบออกไปหนึ่งจุดกาออกไปหนึ่งจุดอ่าแล้วก็จะเหลือหนึ่งจุดเท่านั้นนี่แบบนี้นะคะอ่าต่อไปเลยมีจุดสามจุดลบออกไปสองจุดแบบนี้คือแจนกาออกไปสองนะคะแล้วก็จะเหลือจุดแค่หนึ่งจุดนี่ข้อสองข้อสามข้อนี้จะได้หนึ่งกับศูนย์แบบนี้อ่าทำแบบนี้นะคะอ่าให้เด็กๆทำนะคะอ่ะต่อไปข้อต่อไปมีจุดสี่จุดนะคะลบออกไปสามจุดกาออกไปสามจุดจะเหลือจุดแค่หนึ่งจุดแบบนี้อ่าอ่าทันไหมเอ่ยทันนะคะอ่าต่อไปมีจุดสามจุดกาออกไปลบออกไปหนึ่งจุดจะเหลือจุดแค่สองจุดนะคะต่อไปมีจุดสี่จุดกาออกไปสองจุดจะเหลือจุดสองจุดแบบนี้ได้ไหมคะง่ายไหมเด็กๆค่อยๆนับได้เลยอันนี้ครูแจนจะพูดเร็วนิดนึงโอเคไหมโอเคอ่าเด็กๆทำตามของครูแจนได้เลยนะคะอ่าต่อไปสองลบสองมีสองมีจุดสองจุดเอาออกไปสองจุดเหลือศูนย์ไม่เหลือเลยเราก็เติมเลขศูนย์ลงไปนี่อันนี้ง่ายมากเลยนะคะต่อไปจุดสามจุดเอาออกไปสามลบสามก็เหลือไหมมีเหลือไหมคะ ไม่มีเหลือแล้วก็เติมศูนย์ลงไปเหมือนเดิม ต่อไปสี่ลบสี่ มีอยู่สี่เอาออกไปสี่ก็เหลือ ศูนย์เหมือนเดิมนี่ข้อนี้ตอบศูนย์ทั้งนั้นเลย อ่าแถวนี้ตอบศูนย์หมดเลยนี่ง่ายมากเลยเนี่ยเอา เอาออกไปหมดเลยก็จะไม่เหลือเลยเราก็เติมเลขศูนย์นะคะ อ่าต่อไปแถวสุดท้าย ห้าลบสองมีจุดห้าจุด กาออกไปสอง จะเหลือจุดสามจุดนะคะ อ่าต่อไปห้า ลบออกไปสามจุด จะเหลือสองจุด นะคะอ่าสองจุด ต่อไป ห้าลบสี่ มีห้าจุดเอาออกไปสี่จุดกาทับออกไปสี่จุดจะเหลือจุดแค่หนึ่งจุดก็ตอบหนึ่งลงไปนะคะนี่เสร็จแล้วง่ายมากเลยเด็กๆทำได้ค่อยๆนับออกแล้วก็กาออกไปทีละหนึ่งข้อนะคะ กาออกไปทีละจุดทีละจุดนะคะง่ายมากเลยอ่ะเสร็จแล้วต่อไปวันนี้ครูแจนจะให้เด็กทำแบบประเมินพัฒนาการนะคะให้เด็กๆเขียนลงในสมุดของตัวเองเลขหนึ่งถึง ห้าเราจะทำแค่ห้าข้อนะคะครูแจนจะให้เด็กๆทำแบบประเมินห้าข้อเพราะฉะนั้นให้เด็กเขียนหนึ่งถึงห้าลงไปในสมุดแล้วเราก็จะเขียน ตอบกอไก่ขอไข่คอควายเหมือนเดิมนะคะที่เด็กๆเคยทำ อ่ามาดูข้อแรกแบบประเมินพัฒนาการข้อแรกผักชนิดใดมีรสขม อ่ากอไก่ ขอไข่หรือคอควายเด็กๆเขียนคำตอบลงในสมุดนะคะ ผักชนิดใดมีรสขม อ่าตอบนะคะอ่าข้อที่สองเราใช้สิ่งใดรดน้ำต้นไม้ เราใช้สิ่งใด รอไก่ขอไข่หรือขอ เขียนคำตอบลงไปในสมุดนะคะสิ่งใด สิ่งของใดที่ใช้สำหรับชั่งน้ำหนักอ่าเวลาเราชั่งน้ำหนักเราชั่งน้ำหนักกับอะไรหรือคอควายเขียนคำตอบลงในสมุดเหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สี่สิ่งใดให้พลังงานเสียง สิ่งใดให้พลังงานเสียง กอไก่ขอไข่หรือคอควายเขียนคำตอบลงในสมุดได้เลยค่ะ อ่ะข้อสุดท้าย อาหารชนิดใด อาหารชนิดใดที่ควรรับประทานนะคะก็ไก่เขียนคำตอบลงในสมุด ใครเขียนเสร็จแล้วทำเสร็จแล้ว ส่งคำตอบที่ตัวเองทำอาจถ่ายรูปมาแล้วก็ส่งมาให้ครูแจนตรวจนะคะครูแจนจะตรวจผ่านแล้วอ่ะ อ่ะหมดแล้วสำหรับวันนี้อ่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ เด็กๆค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะใกล้จะสอบแล้วให้เด็กๆฝึกอ่านทบทวนนะคะอ่า สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วบ๊ายบายนะคะเด็กๆค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันในการเรียนออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณ